สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องมนุษย์น้องเฮาสิพามากินอาหารที่เฮาเฮ็ดกันลงในคลิปสั้นๆกันนะคะ อันนี้เป็นส้มตำถาดกันค่ะ ต่อไปก็สิเป็นน้ำพริกหมูผัดกันนะคะ หมูสับผัดใส่พริกเผาค่ะ เสร็จแล้วก็สิเป็นแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะเฮาใส่พริกจักหน่วยสองหน่วย เพื่อเอ่อเพิ่มสีสันซื่อๆเด้อค่ะเฮาบ่ได้ต้องการความเผ็ดนะคะพอน้ำเดือดแล้วเด้อค่ะเฮาก็ใส่วุ้นเส้น ต่อไปเฮาก็ใส่ปลากระป๋องค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย มีน้ำปลา มีน้ำปลาร้าแล้วก็มีผงนัวกันนะคะ สูตรนี้บ่ตายตัวเด้อค่ะ ผู้ใดอยากอ่ากินรสชาติใดก็สามารถใส่เข้าไปได้ค่ะพอน้ำเดือดแล้วเด้อค่ะก็ยกลงมาค่ะ อันนี้คือเตรียมพร้อมที่สิเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงปลากระป๋องของเฮาเมนูต่อไปเด้อค่ะ เป็นป่นปลากระป๋องค่ะเฮาก็นำเนื้อปลากระป๋องมาตำๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานกันเด้อค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย มีน้ำปลาร้ามีชูรส มีบักนาวเด้อค่ะ ใส่ข้าวคั่วนำก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วค่ะป่นปลากระป๋องกินกับผักแซ่บๆค่ะ ต่อไปเป็นน้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นอ่าน้ำพริก ที่เอาไว้กินกับหมูทอดหมูหยังก็ได้เด้อค่ะ เมนูต่อไปคือป่นปลาทูกันเด้อค่ะป่นปลาทูกินกับผักแซ่บๆกันค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็สิไปเบิ่งซุปบักหมี่กันเด้อค่ะ อันนี้เป็นซุปบักหมี่กินกับแคบหมูกินกับผักต่างๆกันเด้อค่ะแซ่บๆค่ะ ต่อไปก็เป็นเมนูขนมปังปิ้ง อันนี้เป็นขนมปังปิ้งอ่านมเนยน้ำตาลกันนะคะ
อันนี้ตัดเลยนะ
พอเสร็จแล้วก็สิโรยด้วยนมข้นค่ะ